การที่ใครสักคนจะโกรธแค้นอีกคน มันจะต้องมีที่มาที่ไปจริงไหมครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่าง ยี่สิบสาม Savage กับ KuKu ยี่สิบสาม Savage หรือ หนึ่ง นรา ธีระมหานนท์ โปร Dota ทู ผู้เล่นชาวไทยที่มีผลงานมากมายในตำแหน่ง carry โดยเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น ยี่สิบสาม เข้าร่วมทีมกับ ที วัน ทีม e-sport สัญชาติเกาหลี โดยมีคาโร่หรือ KuKu โปร Dota ทู จากประเทศฟิลิปปินส์เป็นกัปตันทีม ทั้งสองคนได้เข้าไปเล่นในรายการ The International หรือ ที ไอ สิบ รายการที่ใหญ่ที่สุด เงินรางวัลที่เยอะที่สุด ทั้งที่ทีม ที วัน เรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่ใน ที ไอ เลยก็ว่าได้ ผลงานทำออกมาได้ดีกว่าที่หลายคนคาดไว้ ถึงแม้ว่าฟอร์มในช่วง Group Stage จะไม่สู้ดีนัก แต่ทีมก็สามารถเรียกฟอร์มกลับมาได้ในช่วง Main Stage ทำให้จบอันดับ แปด คว้าเงินรางวัลไปมากกว่า สามสิบสาม ล้านบาท และในขณะนั้นเอง มีข่าวออกมาว่าหลังจบ ที ไอ สิบ เซฟ ผู้เล่นแชมป์ ที ไอ สอง สมัย ได้เข้ามาทาบทาม ยี่สิบสาม ให้เข้าร่วมกับทีม โอ จี ชุดใหม่ แต่ด้วยพลังแห่งมิตรภาพกับผลงานของทีม ที วัน ที่เริ่มต้นได้ดี จึงทำให้ ยี่สิบสาม ตัดสินใจอยู่ทีม ที วัน ต่อไป
ก็ตอนจบ ที ไอ ก็ ซี อี โอ โอ จี ก็ทักมา ว่าสนใจเข้าทีมไหมว่านายจะเป็นคนแรกในทีม คิดว่า ที วัน ยังมีโอกาสในการไป ที ไอ อีกรอบหนึ่งบวกกับ โอ จี ไม่มี player เก่าๆเลย ผมก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น
อืม
ว่าจะได้ player ที่ดีมาร่วมทีม แต่ถ้าเป็นชุดเก่าก็อย่างที่บอกว่าไปแน่ณตอนนั้นทุกคนเล่นดี แต่ว่าพอการเวลาเปลี่ยนมันก็ไม่ได้เท่าเดิมครับ
ทัวร์หลังจาก ที ไอ สิบ ทีม ที วัน ก็ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่ก็ไม่ถึงกับแย่ ในสายตาของผมนั้น ทีม ที วัน ก็ยังอยู่ในระดับต้นๆของ Southeast Asia แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดของ ยี่สิบสาม ก็เกิดขึ้นครับ เนื่องจาก KuKu กัปตันทีมได้ทำการเรียกประชุมทีม และต้องการที่จะเตะ ยี่สิบสาม ออกจากทีม โดยให้เหตุผลว่า ยี่สิบสาม ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองในขณะเล่นได้ ด้วยอำนาจของกัปตันทีมทำให้ ยี่สิบสาม เลยถูกพักจากการแข่งขันของทีมไป ผู้เล่น แครี่ ที่เข้ามาแทนนั้นคือ คิม ซานโตส แกบบี้ ผู้เล่นชาวฟิลิปปินส์ ข่าวลือจากปากสตรีมเมอร์ นักรีวิวอาหารคนดังออกมาบอกว่า สาเหตุที่ ยี่สิบสาม ถูกเตะ เพียงแค่ KuKu ต้องการเล่นกับเพื่อนสัญชาติเดียวกันเท่านั้นเองและฟอร์มการเล่นของ ยี่สิบสาม ก่อนถูกเตะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน นั่นแหละครับ แรงแค้นจากการถูกเตะครั้งนี้จึงเกิดขึ้น หลังจากนั้นข่าวนี้แพร่หลายออกไป KuKu และเพจ ที วัน ก็มีการแซะไปมาตลอดกับผู้เล่น Dota ทู ชาวไทยทั้งหลาย ถึงขั้นเกมไหนที่ KuKu แพ้ ได้มีการไปเม้นแซะในเพจทีม ที วัน ว่า คุควย ซึ่ง KuKu ก็ได้ออกมาเม้นแซะตอบโต้ว่า Still better than offlane Thailand ทำให้คนไทยหลายคนกำหมัดตามๆกันไปครับ แจ๊บอนุชา ผู้เล่นชาวไทยในทีม Fnatic ที่เพิ่งย้ายมาเล่น offlane ถึงกับร้อนๆหนาวๆกันเลยทีเดียว ทีม Fnatic ก็ได้มีโอกาสเจอกับทีม ที วัน ซึ่งเป็นช่วงวันเกิดของน้องทีพอดี พี่ชายที่รับรู้ถึงแรงแค้นของน้องชายอย่าง ยี่สิบสาม ก็สามารถเอาชนะ ที วัน และพิมพ์ all chat ว่า Happy Birthday ยี่สิบสาม พอ ยี่สิบสาม ออกจากทีม ที วัน ก็ถูกชวนให้เข้ามาอยู่ทีม Talon สังกัดใหม่ใน Dota ทู พร้อมกับได้ผู้เล่นชาวไทยมาร่วมทีมด้วยอีกคนนั่นคือ นายวรวิทย์เมฆฉาย หรือคิวนั่นเอง ทีม ที วัน ที่ได้แก๊ปบีมาเสริมทัพ แต่ผลงานของทีมกลับแย่ลงกว่าเดิม โดยสถิติการชนะของทีม ที วัน อยู่ที่ ยี่สิบสอง ชนะ เสมอ ห้า แพ้ สิบเก้า สถิติทีม Talon อยู่ที่ ชนะ สามสิบหก เสมอ เจ็ด แพ้ สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง ทีม ที วัน ก็ไม่มีแต้มมากพอที่จะถูกเชิญเข้าไปเล่นใน ที ไอ สิบเอ็ด ทำให้ทั้งทีม ที วัน และ Talon ต้อง qualify ในโซน Southeast Asia ด้วยกันทั้งคู่ ก่อนที่ qualify จะเกิดขึ้น ทีม ที วัน ได้ท็อปสันและอันนา แชมป์ ที ไอ สอง สมัยเข้ามาเสริมทัพ กองเชียร์คนไทยหลายๆคนถึงกับหวั่น เพราะทีมที่จะได้สิทธิ์ไปเล่น ที ไอ สิบเอ็ด มีเพียงแค่ผู้ชนะหนึ่งเดียวเท่านั้น และแล้ววันที่ใครหลายคนรอคอย วันที่ ยี่สิบสาม จะได้แก้แค้นและพิสูจน์ให้คนทั้งโลกได้เห็นจากการถูกเตะก็มาถึง โดยทีม Talon พบกับ ที วัน ในรอบ สี่ ทีมสายบน ผลการแข่งขัน ทีม Talon เป็นฝ่ายชนะ
What an incredible series. They are yet to drop a map in the T I qualifiers. They will book their ticket in the grand finals.
และหลังจากนั้นก็ได้สิทธิ์ไปแข่ง ที ไอ สิบเอ็ด ของโซน Southeast Asia
To Talon Esports. So after five long, grueling games, they have made it all the way to the T I eleven in Singapore.
หลังจากที่ Talon ได้ตั๋วไปเล่น ที ไอ สิบเอ็ด กองเชียร์คนไทยก็ไม่รอช้า ถึงกับออกรถทัวร์ไปยังเพจ ที วัน ว่า Kick ยี่สิบสาม for this แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับเหตุการณ์ครั้งนี้